รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ไม่ร้องไปไหนแล้ววนอยู่แค่นี้แล้วทำไมร้องคนเดียวอ่ะก็ต้องร้องคู่กันไม่ใช่เหรอ
ก็ชิปเป็นคนร้องส่วนเดลเป็นคนพายเรือค่ะ
อ๋อเดลพายเรือชิปร้อง
ค่ะ
ลูกสาวฉันเสียงดีไม่ร้อง
เสียงดีบ้าอะไรอ่ะ
ร้องเพราะเนี่ย
เพราะที่ไหนอ่ะเพราะอะไรมันถึงร้องกันอ่ะ ไม่ได้ไปเกรงใจเจ้าแม่จะถีบให้กระเด็นเลย
ถีบมาสิเดี๋ยวหนูจะเตะก้านคอให้ค่ะ
ใจเย็นลูกไป
เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยเจ้าแม่เข้าแล้วเจ้าแม่เข้าแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนี่เอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นของจริง
อะไรองค์อะไรลงเนี่ย
องค์อะไรกันแล้วแต่ถ้าฉันบอกให้ลงอะไรเขาลงได้ทันที
จริงเหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะให้ผีลิเกที่ตายไปแล้วลง
หนังตะลุง
ลิเกที่ตายไปแล้ว
ลิเกที่ตายไปแล้วลงไปเลยประทับร่างไปเลย
ทีนี้คนนกบพนักของคำสวัสดีครับผมแม่พี่น้อง
มันหาร้อง
สักกลินดับ
นี่มันสักกลิน
นี่ผีสักกลิน
อ๋อผีสักกลิน
เท่านั้นยังไม่พอ
มีผีอะไรอีก
ไมเคิลแจ็คสัน
ว้าว
โอ้โห moonwalk ออกแล้วไมเคิลออกไมเคิลออกมาซะแล้วไมเคิลออกไปแล้ว
แม่ นี่ ตกลงผีอะไรนี่ออกเองเหรอ
ผีออกเองได้อยู่แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ขนาดเขาพาเอ็กต้าไปโรงแรมเขายังออกเองเลยค่ะ
ออกไม่รู้จริงอ่ะ
ออกโรงแรมค่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ห้ามเขาอ่ะ
ห้ามไงกูก็เข้าห้องข้างๆ
ดึงความชั่วเข้าตัวเอง
โอ้แม่จ๋า
เป็นตัวเอง
เดี๋ยวนี้โอ้โหเก่งนะแบบว่าทำให้ผีเข้าก็ได้ผีออกเองก็ได้เพิ่มเลเวลโอ้แม่ถ้าอย่างนี้มาเจอของดีๆแบบนี้อย่าให้เสียเที่ยวต้องเอาของดีๆกลับไปแม่อยากจะได้ของดีๆกลับไปแม่อยากจะให้อะไรฉันก็ให้มันเถอะจ้ะๆจ้ะ
ของดี เดี๋ยวแม่จัดให้เข้ามาใกล้ลูก
จ้ะจ้ะ เอาอะไรจ้ะ
มา
แม่เอาค้อนกับสิวมาทำไมเนี่ย
เอามาสักให้เองไงเล่า
แม่จะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
มีอย่างที่ไหนใครก็เอาสิวกับค้อนมาสักแล้วเขาใช้เข็มเอาเข็มธรรมดาเถอะ
ล้อเองเล่น มี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยว
ตุ้งตุ้ง
เดี๋ยวอะไรเอ้ยพอ
กระตัวมา
อะไรเนี่ย
เข็มสัก
ทำไมมันใหญ่โตขนาดนั้น
เอาของขลังยิ่งสักมันจะยิ่งเพิ่มขนาดของมันเอง
โอ้ยิ่งสักยิ่งเพิ่มโอ้
มาใกล้ลูกแม่อันนั้นอาจจะแหลมไปเอาแบบนี้ไม่ทู่
โอ้ อันนั้นจุกจุก
เอางี้แล้วกัน ดูจากหน้าเองแล้วเนี่ยนะ
จ้าแม่จ๋า
เดี๋ยวแม่สักเสือเพ่นให้แล้วกัน
เหนื่อยอยู่เลยสักไหวไหมเนี่ย
ไหวสิลูก
ไหวนะแม่
แม่ไม่มีเหนื่อยเพราะมันออกไปแล้วอันนั้นมันอันนี้แม่ คนละคนนะลูก
เอาเลยแม่
เอานะลูกนะ
จ้าแม่
โอ้โห
หน้าอกเลยแม่
เสก
เดี๋ยวนะ
คาถาคาถาไม่ต้องตกใจ
นึกจะเล่นอะไร
เจ้าแม่เจ้าแม่
ไม่เคารพเลย
เจ้าแม่กลัวหมู กลัวหมู
นี่แม่ไม่ต้องตกใจดาราแบบเวลาเขามีชื่อเสียง
เขากลัว
นู่นกลัว
กลัวหมู
อ๋อหนูก็กลัวลูก
กลัวหมู
บอกแม่ดีก็ได้โอ้โหถีบปลายคิ้วแม่ดูกี้ อย่าตกใจลูกมาเสือนะเสือนะ
เสือเพ่นนะแม่นะ
เสือเพ่น
อ่ะแม่ตรงนี้นะ
เอานะ
เออ
เจ็บหน่อยนะ เจ็บทนหน่อยนะลูกนะ
โอ๊ะโอ๊ะแม่
ทนหน่อยนะ ทนหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวขึ้น เฮ้ย เอาแล้ว
โอ้นี่ เสือ นี่เสือหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เสียติมซ้ำ ไก่สารคามมึงหยุดสักพักได้ไหม
อย่าลืมลงอันสุดท้ายทำพิธีลงหัวใจใส่หัวใจเข้าไป
ทำให้ เอาละลูกเอาละเอาละแม่ อมน้ำมนต์
เพี้ยเลยแม่
เต็ม
หนักๆแม่
เป็นไง ดีไหม
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
เช้าแล้วเหรอ
ยังไม่ไปไหนเลย
ไอ้ไงลูก
ไปบอกเขาเองนะ
อะไรครับ
น้ำมนต์
น้ำมนต์โอ้ของมันลง นี่เลยได้แล้วเว้ยเสือเพ่นไว้กูไม่กลัวใครแล้ว
ไหนมาดู
มีเสือเพ่นเจ้
ไหนอะ
โอ้โห ดูเขาแมวพุง
ไหนอะ
ดูท้องดูท้อง
สักอะไร
แม่เมื่อกี้สักตรงไหนเสือเพ่น
ข้างหน้านี่ลูก
ตรงนี้เหรอ
เสือเพ่น
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นแล้วลูก มันเพ่นไปแล้ว
มันเพ่นไปไหนอะ
น่าจะขึ้นทางด่วนลูกปั่น
เนี่ยมันเพ่นอีตอนปัก
นี่ผมน้ำมนต์นะเด็ก
แต่จำไว้นะลูกอันนี้สักน้ำมัน
สักน้ำมัน
มันจะไม่เห็นรอยมันจะอยู่ในร่างกาย
เป็นน้ำมันอะไรแม่
น้ำมันจิ้งเหลนลูก
เฮ้ย
เฮ้ยไปสัก
มันจะไปบวม
เดี๋ยวก็นมใหญ่
มันจะบวมมันจะบวม
ไม่หรอกลูกจำไว้เมื่อไรที่แม่เรียกของมันจะมาทันที
คาถาเอาเรียกมาเลยแม่เรียกมา ของคาถานี่เหรอ
เอานี่แหละ
ไม่มีบะอาอุทุพุทธะบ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 ุบุอะไร
เองไปจำสำนักไหนมา ของอันอื่นยังอยู่ก้มหัวมาหาแม่ เองนี่ทุกทีไป สี เฮ้ย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
เนี่ยเฮ้ย ได้ไหมได้ไหม
โอเคไหมลูก
วิ่งกันจิ๊บจิ๊บจิ๊บ จับท่านได้สักตัว
จับไว้ลูก
เฮ้ยใครอยากได้ของดีไปเว้ย
มานี่
สุดยอด
แม่ฉันอยากได้มังกร
เฮ้ย
สักมังกร
โอ้ยนี่มาหนักเลย
เอ็งจะทนไหวแล้วลูก
โอ้ยทนผมอึดอยู่แล้ว
มังกรนี่มันตัวใหญ่นะ
เฮ้ย
เอ็งอยากได้แบบไหน
มังกร7หัวมีหนวดมีเขามีเล็บมีเขี้ยวเอาเกล็ดแบบว่าระยิบระยับแล้วก็ที่สำคัญคาบแก้วด้วย
อ้าวได้ลูก
พร้อมพร้อม
ไอ้หนู แหวกให้หน่อยลูก
นี่แหวก
แม่เขาจะสักไง
ไม่ใช่ไอ้แหวกเสื้อ
เอาจะสักตรงไหนแม่
ข้างหลังลูก
เอาไม่ได้ลงกลางกระหม่อมเหรอ
ไม่ลงยังไม่ลง
เออจะไหมทำไมเป็นไง
บางจะเห็นสมองอยู่แล้วมึง
นี่วันไหนมึงว่างๆมึงเอาไอติมถ้วยมึงโปะๆ
เขามีครีมอยู่
แม่สักหัวดีมันจะได้ดูหนาๆเดี๋ยวลงเสร็จแล้วลงหัว
จะลงนะที่หลัง
ใช่
มาลูกมาสักเลยลูกเอาละพร้อมยัง
เอาเลย
พร้อมแล้วตั้งใจลูกนะ
โอ้ตีหลังๆนี่กล้ามไม่มีพุงเหมือนกันนะเราเนี่ย
เขาแน่นอยู่เขาแน่นอยู่
แน่นอยู่พร้อมลูกนะ
พร้อมนะ
พร้อมแล้วเริ่มเลย
มังกร อะไร
โอ้โหนี่เจ้าแม่
อะไร
ขอโทษครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับมังกรเมื่อกี้บอก7หัวเอาเหลือหัวเดียวดีกว่าครับ
โอ้ย
ไม่เอาถ้าเกิดมี7หัวเดี๋ยวมันแย่งกันกิน
อยากได้แบบนั้น
แย่งกันเดี๋ยวมันจะไม่อิ่มเนอะเอาหัวเดียว
หัวเดียวก็หัวเดียว มา
อะไรเนี่ยโอ้โห
อะไรวะ
แม่ไม่ไหวแล้วเอางี้กว่าเอาหัวเดียวแต่ว่าที่เอาเขาไม่เอาแล้วเอาเขาไม่เอาเลยเอาเขาออกไป
เขาไม่เอา
มังกรมีเขาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกวาง ไม่เอาเขา
ไม่เอาเขานะ
หัวเดียวไม่เอาเขา
หัวเดียวไม่เอาเขาเอาไม่เอาเขาก็ไม่เอาเขามา
โอ้ย
อะไรอีกวะ
อย่างนี้ดีกว่านะเอาหัวเดียวไม่เอาเขาไม่เอาหนวด
ไม่เอาหนวดด้วย
ไม่เอาขี้เกียจซื้อมีดโกนมาโกน ไม่เอาหนวดปล่อยมันโล่งๆอย่างนี้เลย
ไม่เอาหนวดไม่เอาเขา
ไม่เอาหนวดไม่เอาเขาหัวเดียว
หัวเดียวเอาไม่เอาหนวดก็ไม่เอาหนวดมา
หนักๆหน่อยแม่หนักๆ
อะไรวะโอ้ยเจ้าแม่
อะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่านะไม่เอาหนวดไม่เอาเขาไม่เอาเล็บไม่เอาเขี้ยวไม่เอาเกล็ดแล้วก็ไม่ต้องคาบแก้ว
โอ้ยนี่ไอ้ตี
คาบแก้วแล้วมันไง
มังกรบ้าอะไรวะไม่มีเขาไม่มีหนวดไม่มีเล็บ
ไม่มีเขี้ยว
ไม่มีเขี้ยว
ไม่มีเกล็ด
มันก็เป็นงูเขียวสิวะ ไปไปไม่สักแล้ว
เข็กจงตายไม่เอาอีกเลี้ยว
ครับทีมงานเพลินพรมแดนแสดงพรุ่งนี้นะครับ
ไม่เอาไม่ไหวเจ็บเจ็บใครจะสักก็สักเถอะ
เดี๋ยวค่อยมา
ต่อไป
ลูก
ผมดีกว่าเจ้าแม่
ว่าไงลูก
สักเลยครับเจ้าแม่ผมอยากอยู่ยงคงกระพันสักลิงลมเมากลางหรือว่าฟ้าเมาควัน
อะไรวะ
สักเสือสักราชสีห์ที่อยู่ในป่าพนาวันหรือจะสักเก้งกวางอยากเป็นไม้ป่าเดียวกัน
เฮ้ยนี่เขาท่าเว้ย
มีผัวแล้วนี่มีผัวแล้ว
มีผัวแล้วเหรอครับ
อยากได้อะไรลูกอยากได้อะไร
รอยสักยอดฮิต
อะไรลูก
ขวัญใจเด็กแนวครับ5 แถวครับ
5 แถว
ยอดหน้าอกนี่เลย
โอ้โหมันไม่ได้
ไหวมั้ง
ไม่ได้
รูปร่างอย่างจูอย่างนี้ไม่ไหว
คือเองเข้าใจไหมว่า5 แถวตำหนักนี่มันแรงมาก คือเป็นเอาเป็น2 แถวกันแล้วกัน
2 แถวนะครับ
2 แถวพอลูกเอาแบบซอฟต์ๆไปก่อน
ค่อยๆสักไปก่อน
เอาขังๆอะแม่
ขังๆ
เดี๋ยววันหลังค่อยมาเพิ่ม
สักยังไงก็ได้แต่ไม่เอาน้ำมนต์อ่ะ
ไม่จะได้ถนัด
ทนหน่อยนะทนหน่อยนะ
ไอ้2 แถวนี่มันจะตักลำบากหน่อยลูกเองกลมๆมานิดนึงเดี๋ยวมันจะ
เฉย
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่นิ่งๆ
ได้
อะไรให้ใครกดให้ก็ได้นี่
อะไรลูก
ให้คนอื่นกดก็ได้นี่แม่
ของแม่ก็หายหมดเลยดิ
มันมีเข็มยาวกับเข็มสั้นด้วยเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่นาฬิกา
เดี๋ยวผมดันหลังให้
ดันมาเลย โอเคลูกนะ
นี่นะ
เฮ้ยเจ็บหน่อยนะ
หน่อยลูกนะทนหน่อยนะทนหน่อยทนหน่อย โอเคลูก
อุ้ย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 ไอ้ไอ้ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สนุกอะไรเนี่ย สนุกอะไร
พัดพาบันเทิงใจครับคุณแม่
จะเสร็จแล้วลูก
นิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่เจ็บจะได้ไม่เจ็บ
ทนหน่อยนิดเดียว
เรียบร้อย
เรียบร้อยลูกเรียบร้อย
เป่าด้วยเป่าด้วย
ของดีแล้ว โลากมาตั้งแต่ข้างล่าง
ของยังอยู่ทั้งตัว
เป่าย้อนสอนด้วย
โชคดี
ไหนโชว์ของหน่อยโชว์หน่อย
นี่ไง
5 แถว
2 แถว
ตั้ง2 แถว
แม่อะไรเนี่ยแม่
ชัดเลย
แม่นี่อะไร
ก็2 แถวไงมึงเห็นเป็นรถบัสเหรอ
ไม่ใช่ยันเป็น2 แถวอย่างนี้เหรอ
อะไรพูดอะไรมา
นี่2 แถวเลยเหรอ
2 แถวเลย
ชัดเลยป่ะ
ชัดเลยเนี่ย2 แถว
ไอ้หนูไปส่งตลาดบางกะปิเลย
วิ่งไม่ได้
สัก2 แถวเนี่ยขึ้นไงอะ
วิสักเสือเห็นเวลาขึ้นก็ขึ้น เวลาขึ้น
นี่เวลามังกรขึ้นจะ
เลื้อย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  แล้วเวลาเนี่ยสองแถวขึ้นไงอ่ะ
อ้าวขึ้นบันไดไงลูก
ขึ้นทางบันได
ขึ้นทางบันได
โอ้ไปสำนักอื่นด้วย
จะได้ดีไหมเนี่ยแม่ถามจริงๆเหอะผมมาสำนักนี้กันมันได้อะไรดีๆกลับไปบ้างไหมเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยมันชัวร์หรือเปล่ามันใช่ไหมเนี่ย
ข้าลองใจพวกเองเล่น
มีแต่ตลกทั้งวันเลยอะไรเนี่ย
เพราะว่าข้ารู้ว่าที่เองมาที่นี่เองมีแต่เรื่องทุกข์ใจมา
ก็ใช่อะสิ
คนรอบข้างเองที่ตายไปทั้งหมดข้าจะบอกให้ว่ามันโดนของ
เฮ้ย
แล้วไอ้ผีร้ายที่ออกจากคนคนนั้นมา มันกำลังจะเข้าร่างพวกเอง
มันตามมา
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเจ้าแม่
แม่ก็ไม่รู้
ช่วยหน่อยสิ
ช่วยคิดสิ
แม่มีวิธี
ฟันแม่ฟัน
สนับสนุนโดย แป้งเด็กน่ารักคิส หอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
แล้วมานั่งผิวปากไกวห้าง นี่ผู้ใหญ่ได้ดูเดี๋ยวไม่มีรถวิ่งผ่านสักคัน
เดี๋ยวก็มา
เฮ้ยนี่ไอ้รังสี ถนนเส้นนี้มันไปไหนวะ
ถนนเส้นนี้มันไม่ไปไหนหรอก ว่าแต่เราสามคนจะไปไหน
ก็กลับบ้านสิวะไอ้รังสีรังสรรค์
โอ้ผู้ใหญ่ก็มีรถส่วนตัวทำไมไม่เอามา เห็นไหมลำบากลำบนเลย
อย่าพูดไปรถส่วนตัวข้าเก็บไว้ให้สาวนั่งเท่านั้น ไม่ใช่คนต่ำต้อยอย่างพวกแก และโดยเฉพาะยิ่งเป็นสาวจินนะโอ้โหจะเปิดแอร์ให้ฉ่ำให้นั่งสบาย
เดี๋ยวนี่ผู้ใหญ่อย่าบอกนะว่าผู้ใหญ่จะจีบแฟนฉันอะ
สาวจินเขาไปเป็นแฟนแกแต่ตอนไหนฮะ
ก็ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
พูดจาเลอะเทอะไปเรื่อยปะโถนี่เขาคุยกับเองสองคนเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้างวะถามหน่อยดิ
จะเอาประโยชน์อะไรนักหนาแล้ว สาระก็ไม่ต้องเลยนะนี่ละครตลก
ว่าบอที่สุดเฮ้ยมา
เดี๋ยว
ไม่ใช่รถขยะไม่ใช่ รถขยะรถขยะรถขยะ
มาเขียวปีเลย
นี่ ว่าแต่ว่าเจ้าแม่เขาชะลูดอะไรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงป่ะผู้ใหญ่
เราก็ไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์
แท็กซี่ มอไซค์ป่ะ
จอดเลยเว้ย จะรีบไปไหนของมันวะ
ไม่ผ่านมาสักคันเลยแท็กซี่มิดท่อน่ะ
เดี๋ยวคันหน้า
ที่ฉันพามาที่ตำหนักเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเจ้าแม่เชื่อถือได้ไหม
ไม่น่าจะได้เรื่องนะเจ้าแม่
ทำไม
ดูดิสั่ง5แถวสัก2แถวฟันดำมาให้ด้วย
ควันขโมงเลย
ไอ้ฉันก็เหมือนกัน บอกให้สักเสือเพ่นสักเสือเพ่น ไม่เห็นมีสักตัว ใช่ไหมแล้วถามนั่นไหนเสือเพ่นบอกเพ่นไปแล้ว เชื่อได้ไหมเนี่ยพวกเจ้าแม่หลอกลวงพวกเนี้ยแกน่าจะได้นะไอ้มังกรอะไร
ก็ไม่รู้ละมังกรจะก็หัวเดียวอะไม่เอาเจ็ดหัวไม่คาบแก้วไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บไม่มีหนวดไม่มีเขาไม่มีเกล็ด
ฉันว่านะเจ้าแม่เนี่ยหลอกลวงแน่ๆเฮ้ยแต่มาคิดอีกทีนะ ฉันสะดุดอยู่คำหนึ่งเนี่ยที่บอกว่า
ตรงไหน
เจ้าแม่เขารู้ได้ยังไงอะว่าฟ้าใสกับเมียฉันเนี่ยโดนของจนตายอะ
เฮ้ย
ไม่เคยมีใครไปบอกฉันก็ไม่เคยเล่า
นั่นน่ะดิ
รู้ได้ยังไงอะ
แต่ที่ผู้ใหญ่พูดมาก็ถูกนะเขารู้ได้ยังไง
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
หยุดนี่คือการปล้น
เฮ้ยโจรเฮ้ยทำไมไอ้สองโจรนี่มันคุ้นๆวะเนี่ย
ไม่คุ้นนะพวกฉันเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วปลอมตัวมาแล้ว
หรือว่าจะเป็นไอ้โจรสองคนผัวเมียที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้
ผิดแล้วเราไม่ใช่โจรผัวเมียแต่เราเป็นโจรสองพี่น้อง
เฮ้ย โง่เดี๋ยวมันก็จับได้กันพอดีหรอก
เฮ้ยนี่ฉันถามกันหน่อยฮะแกสองคนน่ะจะมาปล้นพวกฉันหรือจะมาเล่นตลกโชว์พวกฉันเนี่ยฮะ
ยังไงก็ต้องมาปล้นสิวะ
นี่สามคนเนี่ยนะทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยนะมีแต่บัตรคนจนเท่านั้นน่ะเอาไหม
โอ้โห นี่มีแค่บัตรคนจนเหรอถ้ามีแค่บัตรคนจนอย่างนั้นพวกแกตาย
เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย
โดนยิงฉันโดนยิงแล้ว
ฉันโดนยิงแต่ทำไมฉันรู้สึกไม่เจ็บอะไรเลยวะ
แกไม่เจ็บของฉันนี่พุนไปหมดทั้งตัวแต่ ไม่เป็นไรเลยเว้ย
แกเป็นไรวะ
ไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรแก
เฮ้ยทำไมไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยท่าก็เหมือนกันเว้ยเอาแล้ว
เฮ้ยหรือว่า มาแล้วมังกร
มันเป็นเพราะรอยสักสองแถวนี่แน่เลย
แน่นอน
เสือเพ่นกูออกฤทธิ์แล้วเว้ย
อย่าบอกนะพวกมันมีรอยสักของเจ้าแม่เขาชะรูดหนังเหนียวอยู่ยำคงกระพัน
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยแกอยู่เลยหนี
ไปไหน เฮ้ยจะรีบไปไหนมึงกลับมายิงอีกเลยมาเลยมึงมีกี่นัดมึงยิงให้หมดเลย นะถ้ามึงแน่จริงมึงไปเอาปืนใหญ่หน้ากระทรวงมาจัดกระบอกมายิงกู มันเลย sniper M16 มึงเอามาให้หมดเฮ้ย
ผมไม่น่าเชื่อเลยเฮ้ย
รอยสักได้ผลอะ
ของเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนี่หว่า
ยอดเลย
โอ้ยลูกลบหลู่เจ้าแม่
สองแถวควันขโมงออกฤทธิ์แล้ว
ขอเข้ามาภัยเฮ้ยเอาละเว้ย
เงียบกิ๊บ
พวกพี่ๆทำไมทำหน้าเซ็งกันแบบนั้นล่ะคะ
ไม่เซ็งได้ไงเลยเนี่ยดูดิหน้าหมาแฟบหมดแล้วเนี่ย เซ็งนะสิลิลลี่ก็เนี่ยประกาศไปตั้งหลายวันแล้วประกาศหาหัวเครื่องใหม่เนี่ย
หางเครื่อง โอ้ย
หางเครื่องเรียกภาษาปากีสว่าแดนโง่
แดนเซอร์
ประกาศไปตั้งหลายวันแล้วอุตส่าห์โพสต์นะให้คนช่วยไลฟ์สดนะไม่มีคนสมัครเลยลิลลี่ดูสิเงียบกิ๊บเลยอะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
โอ้ยก็เขากลัวว่าจะเต้นแล้วก็ชักตายมันหางเครื่องคนเก่าอะสิแล้วก็ไม่รู้ว่าใครไปปล่อยข่าวด้วย
นี่ รู้แล้ว ลิลลี่คะ
ลิลลี่พอจะรู้จักใครไหมที่อยากจะเป็นหางเครื่อง
ให้หนูลองเต้นดูได้ไหมคะ
โอ้ยนี่
เล่
โอ้ย
หางเครื่องที่เนี้ยเขาคัดหน้าตานะจ๊ะ
แม่นแล้ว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 มันต้องหน้าตาผีๆแบบสองคนเนี้ย ถึงจะเป็นได้
อย่าเครียดสิใจเย็น
ๆเครียดก็เพราะว่าต้องอ่านบทนี่แหละรู้ไหม
อย่างน้อยก็เป็นศิลปินปลดปล่อยไง
พอได้แล้วเต้นท่าอะไรไม่รู้เวียนหัวไปหมด
ฮะ รู้ตายแล้วพอเสียงสูงทองแดงออกเลยอะ